สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันจันทร์ที่30เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2567นะครับเราเจอกันเช่นเคย พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันใน2ช่วงเวลาช่วงแรกก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับแล้วก็ช่วงที่2จะเป็นช่วงเล่าลือช่วงเล่าข่าววันนี้ พูดคุยกันเรื่องของจังหวัดที่มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 29 จังหวัดด้วยกันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าลือวันนี้เรื่องราวของผลการศึกษาซึ่งพบว่าเด็กไทยเราต้องเสียเงินเพื่อใช้บุหรี่ไฟฟ้าเดือนละ 2,245 บาทเลยทีเดียวนะครับพูดคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณา เรืองกาญจนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบหรือว่าสจย.ในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ ออกโครงการวินัยดีมีเงินนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่จะมอบของขวัญปีใหม่ เป็นเงินจำนวน 1,000 บาทให้กับลูกค้าของธนาคารที่ ใช้บริการสินเชื่อวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทโดยไม่มีประวัติการชำระหนี้เสียนะครับติดต่อกัน3ปี ซึ่งนอกจากนี้จะต้องไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติการตัดหนี้สูญแล้วก็มีสถานะหนี้ปกติหรือว่าค้างชำระไม่เกิน30วันนะครับโดยธนาคารจะทำการโอนเงินดังกล่าวให้ไม่เกินวันที่15กุมภาพันธ์ 2568 เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกเป็นชื่อของตนเองเท่านั้นนะครับโดยจะยกเว้นกรณีที่เป็นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์หรือว่าบัญชีร่วม ผู้ที่สนใจก็จะต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่31มกราคม 2568 นะครับแล้วก็เงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพื่อการจัดโครงการดังกล่าวก็เพื่อเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกค้าที่มีวินัยในการผ่อนชำระดีนะครับสามารถนำไปใช้เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือว่าใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับเขาเชิญชวนลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าร่วมในโครงการคุณสู้เราช่วยโดยสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางของธนาคารออมสินได้2ช่องทางคือทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแอปพลิเคชัน MyMo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินเช่นเดียวกันนะครับหมดเขตในการ ลงทะเบียนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ เปิด ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในโครงการคุณสู้เราช่วย ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินและก็ทางแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินนะครับโดยทางเว็บไซต์นั้นเข้าไปที่ www.gsb.or.th ส่วนทางแอปพลิเคชันก็ไปที่แอปพลิเคชัน MyMo นะครับหมดเขตวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าโครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งธนาคารออมสินได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะใช้ช่องทางของธนาคารออมสินในการลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ช่องทางจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกันคือทางเว็บไซต์และก็ทางแอปพลิเคชันถ้าเป็นทางเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ www.gsb.or.th ถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็เข้าไปที่ MyMo นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคำถามคือว่าหมดเขตลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็สามารถ ส่งคำตอบใน inbox ได้เลยนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 ธันวาคมครับจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณสุรัตนาพันเวชนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของจังหวัดที่มีความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 หรืออีกไม่กี่วันนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด 29 จังหวัดด้วยกันเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับสุรศรีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับทำไมต้องเป็นมกราถึงกุมภาฮะ
คืออย่างนี้ครับใน ที่เราประเมินระยะสั้นก่อนเนี่ยก็คือในช่วงของมกรากับกุมภาพันธ์ก่อน
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆฤดูแล้งของบ้านเราเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่พฤศจิกายน ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของ
อ่า
ตอนต้นฤดูเนี่ยพฤศจิกายนเนี่ยเรามีการประเมินภาพรวมเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ในส่วนของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรแต่น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยเราประเมินเป็นสองส่วนก็คืออยู่ในเขตการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็นอกเขตการประปาส่วนภูมิภาคก็คือประปาท้องถิ่นหรือประปาหมู่บ้าน
ครับ
นะครับในลักษณะแบบนั้นเนี่ยคือถ้าประเมินต้นฤดูเนี่ยตัวเลขจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านการเกษตรก็เช่นเดียวกันด้านการเกษตรเนี่ยเราก็ประเมินต้นฤดูเป็นในส่วนของ นา รอบที่2หรือนาปรังนะครับแล้วก็พืชต่อเนื่องก็คือไม้ผลหรือไม้ยืนต้น
ครับ
เราก็ประเมินตรงต้นฤดูเหมือนกันนะครับว่าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยมีพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงบ้างซึ่งในช่วงฤดูแล้งบ้านเราก็หมายความว่าพฤศจิกายนถึงเมษายน นะครับ
ฮะแล้วแต่พื้นที่ด้วยไหมฮะ
ทั้งพื้นที่ด้วยครับทั้งประเทศครับที่เราประเมิน
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงตอนต้นฤดูเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคในเขตการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเราประเมินไว้มีแนวโน้มอยู่
ครับ อืม
23 สาขาใน 19 จังหวัด
ครับ
ที่หมายความว่าในตลอดช่วงฤดูแล้ง ซึ่ง ในช่วงฤดูแล้งอย่างที่ผมนำเรียนไปก็คือพฤศจิกายนถึงเมษายนแต่ณตอนนี้ที่จะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า 29 จังหวัดเนี่ยในช่วงมกราคมกับกุมภาพันธ์เพราะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าจะเป็นพื้นที่ไหนอีกนะครับ
ฮะ ครับ
ในส่วนนอกเขตการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเราประเมินไว้นะครับว่าในฤดูแล้งปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มอาจจะอยู่ใน 37 จังหวัดใน 271 อำเภอ 862 ตำบลแต่ไม่ใช่หมายความว่าทั้งจังหวัดทั้งอำเภอทั้ง862
อืม
ตำบลแบบนั้นนะครับมันก็เป็นแค่บางส่วนในพื้นที่ของตำบลนั้น
อ๋อ ครับ
นะครับในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะตกใจในส่วนของข้อมูลตัวเลขว่าทำไมเยอะมากอย่างนี้นะครับ
เหมาทั้งอำเภอเลย
ใช่ครับแต่เราต้องเวลาเราให้ข้อมูลตัวเลขเนี่ยเราก็หมายความว่าอยู่ในตำบลอำเภอนั้นในลักษณะแบบนั้นก็เลยนับเป็นจำนวนตำบลอำเภอ ไม่ได้นับจะเป็นจำนวนแห่งของ เพราะว่าประปามีความเสี่ยงทั้งหมดกี่แห่งเราไม่ได้นับรวมแบบนั้น
ครับ อ่า
ในลักษณะนั้นนะครับเพื่อที่จะ เป็นการที่จะมีการทำงานประสานในเชิงพื้นที่เช่นตำบลไหนเราก็จะมีการประสานกับทางองค์กรปกครองท้องถิ่นในตำบลนั้นด้วย
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับในเป็นข้อมูลที่เบื้องต้นที่จะให้ทราบ ในส่วนของนาปังเนี่ยถ้าในฤดู แล้งของปีนี้เนี่ยเราประเมินตอนต้นฤดูเนี่ยว่ามันก็จะมีความเสี่ยงอยู่ใน 12 จังหวัด 33 อำเภอ 65 ตำบล ส่วนในเรื่องของไม้ผลก็จะมีแนวโน้มอาจจะเสี่ยงอยู่ใน 33 จังหวัด 94 อำเภอ 276 ตำบล แต่อย่างที่ผมนำเรียนครับอันนั้นคือประเมินตั้งแต่ต้นฤดูโดยที่ใช้ข้อมูลพื้นฐานสถิติข้อมูลเดิมแล้วก็ในเรื่องของสภาพเงื่อนไขของสภาพน้ำที่เป็นอยู่ในตอนต้นฤดูตลอดจนในเรื่องของข้อมูลของทางพื้นที่และก็ทางปภ.ที่เคยประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งเหล่านั้นด้วยเนี่ยเอามาเป็นฐานข้อมูลในการที่จะประเมินทำในตอนต้นฤดูแต่ณวันนี้เนี่ยเรามีการประเมินว่าในช่วงมกราคมคือเราก็ติดตามข้อมูลมาตลอดนะครับพฤศจิกายนไม่มีปัญหาในธันวาคมไม่มีปัญหาตอนนี้เราก็มีการพิจารณาว่าแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าปริมาณน้ำต้นทุนในปีนี้เนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะใช้ตอนพฤศจิกาธันวาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ในเรื่องของช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วในบางพื้นที่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาประเมินว่าในช่วงเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ที่จะเสี่ยงขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคก็จะพบว่า เป็นในเขตนอกเขตการประปาส่วนภูมิภาคก็คือการประปาท้องถิ่นหรือประปาหมู่บ้านอะไรนะแบบนั้นแต่
ฮะ
ในส่วนของประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะในมกราคมกับกุมภาพันธ์เนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะมีเสี่ยง นะครับ
ครับ
ในส่วนของ ด้านการเกษตรเนี่ยประเมินแล้วในช่วงมกราคมนะครับอันนี้เราก็จะประเมินเป็นช่วงๆไปนะครับในมกราคมเนี่ยร่วมกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็พบว่าในเรื่องของพื้นที่การเกษตรตรงนี้ไม่มีพื้นที่เสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคที่เป็นประปาท้องถิ่นหรือประปาหมู่บ้านนั่นเองใน 29 จังหวัด 83 อำเภอ 131 ตำบลตรงนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ย เราก็วางแผนที่จะลงพื้นที่ให้ในเดือนมกราคมนี้นะครับเพื่อที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการบูรณาการนะครับกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเช่นในเรื่องของบริเวณโซนนั้นถ้าใช้น้ำผิวดินมีปริมาณน้ำผิวดินบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ถ้ามีบริเวณใกล้เคียงเราก็จะต้องสูบน้ำผิวดินเหล่านั้นบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมาเติมในแหล่งน้ำต้นทุนที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการทำประปาของประปาท้องถิ่นหรือประปาหมู่บ้านนั้นๆนะครับจะสูบจากอ่างเก็บน้ำอื่นมาหรือจะสูบในลำน้ำที่ยังมีในลำน้ำที่ยังมีน้ำอยู่นะครับแบบนั้นเพราะนั้นเราก็วางแผนไว้ทั้งหมด 29 จังหวัดเลยนะครับที่จะลงพื้นที่โดยที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ดำเนินการไปแล้ว 6 จังหวัด
ครับ
ก็จะมีจังหวัดลำปางนะครับเมื่อ ปลายเดือนธันวาคมสมุทรปราการเราก็ลงไป ที่พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าซึ่งเป็นถือว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ ฮะ
คือคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยก็จะปัญหาในลักษณะที่ว่ามีแนวโน้มในช่วงฤดูแล้งเนี่ยในเรื่องของความเค็มของน้ำทะเลจะลุกล้ำเข้ามาเพราะฉะนั้น
ครับ
ทำให้น้ำก็อาจจะไม่เพียงพอในลักษณะแบบนั้นเราก็จะได้มีการลงไปแล้วก็มีการประสานหน่วยงานไว้แล้วนะครับว่าอาจมีความจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำ เข้ามาเติมในจังหวะที่น้ำทะเลลงแล้วก็น้ำจืดที่มาจากเขื่อนที่ลงมาอยู่แล้วในลักษณะแบบนั้นที่จากเจ้าพระยาเนี่ยสูบเข้าไปในคุ้งบางกระเจ้าตรงนั้น
อืม
นะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ลงพื้นที่ไปแล้วสระบุรีก็ลงไปนะครับเมื่อ เดือนธันวาคมตรงนี้เนี่ยก็ พื้นที่สระบุรีเนี่ยก็คือทางอำเภอพุทธบาทก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเรื่องของหินปูนด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำบาดาลก็ค่อนข้างที่มีปัญหาอันนี้เนี่ยก็ลงไปดูแล้วก็วางแผนที่จะดำเนินการโดยเฉพาะ
ฮะ
ส่วนหนึ่งที่ในเรื่องของการทำเหมืองในเรื่องของ ในเรื่องของทำหินนะครับในเรื่องของ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำมันกลายเป็นแหล่งน้ำที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ที่จะบริหารจัดการได้ในระดับหนึ่งก็ลงไปได้มีการแนะนำไปอะไรตรงนั้นนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีก็ดำเนินการลงไปที่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้เนี่ยลงไปแบบเข้มข้นนิดนึงครับ
อืม
ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านประเสริฐจันทรรวงทองท่านก็ลงไปด้วยเพราะว่าปีนี้เป็นที่ทราบกันเลยนะครับว่าอีสานใต้เนี่ยน้ำในอ่างเก็บน้ำค่อนข้างน้อยเพราะนั้นในเขื่อนลำตะคองที่เป็นภาพข่าวก่อนหน้านี้เลยก่อนเข้าฤดูแล้งเลยว่ามีการตีข่าวกันว่าน้ำลำตะคองวิกฤตแค่30
โอ้ปัญหาเยอะนี่ฮะ ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้โคราชต้องขาดแคลนน้ำแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลงไปที่ไป
ใช่ใช่
บริหารจัดการในเรื่องของเชิงบูรณาการทางท่านรองนายกอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าท่านก็ลงไปด้วยแล้วก็ไปที่โดยไปมอบนโยบายแล้วก็เป็นการวางแผนร่วมกันเพราะฉะนั้นน้ำที่ลำตะคองเนี่ยก็ถือว่าน้อยก็จริงนะครับแต่เรามีการที่จะพิจารณาสัดส่วนที่จะเอาน้ำลำตะคองที่จะต้องส่งให้กับทางการประปาโดยของเทศบาลนครราชสีมาซึ่งจะเป็นผู้ผลิตน้ำประปาที่จะจ่ายในตัวเมืองนครราชสีมานะครับตรงนั้นแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือการประปา ส่วนภูมิภาคที่เฉลิมพระเกียรตินะครับบริเวณนั้นเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะจ่ายเข้ามาในส่วนของตัวเมืองโคราชด้วยเช่นเดียวกันแต่อันนั้นเนี่ยก็จะใช้จากน้ำมูลแล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคตรงนั้นเนี่ยก็มีที่จะมีบ่อพักน้ำบ่อเก็บน้ำของตนเองใหญ่พอสมควรแล้วก็ได้งบประมาณไปในเรื่องของการปรับปรุงที่จะเสริมความจุตรงนั้นเนี่ยท่านรองนายกก็สั่งการว่าให้ไปเร่งดำเนินการในเรื่องของการที่จะเสริมในเรื่องของความจุตรงนั้นแล้วก็มีการที่จะคุยกับทางกรมชลประทานนะครับว่าน้ำที่จะลงมาในลำน้ำมูลตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทางเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยก็จะสูบน้ำโดยตรงนะครับกรณีที่น้ำในลำน้ำมูลน้อยเนี่ยก็จะสูบโดยตรงมาจากอ่างเก็บน้ำของเขื่อนลำแซะที่นครราชสีมาเพื่อที่จะมาเข้าของเทศบาลนครนครราชสีมาที่ผลิตน้ำประปาที่
ครับ อืม
หล่อเลี้ยงชาวนครราชสีมานะครับส่วนน้ำในลำน้ำมูลเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นทางการประปาส่วนภูมิภาคเฉลิมพระเกียรติที่จะต้องใช้จากลำน้ำมูลมันก็ เท่ากับว่ามันไม่จำเป็นไม่ต้องที่จะคือระบบทางการประปาของเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยมีระบบท่อสูบตรงมาจาก เขื่อนลำแซะอยู่แล้ว
โอ
ก็ทำให้ลด้ในเรื่องของการสูญเสียก็ไปวางแผนกันเพราะนั้นก็ต้องมีการที่จะแบ่งปันน้ำสัดส่วนน้ำของ ทั้งเขื่อนลำตะคองและเขื่อนลำแซะเรียบร้อยเพราะนั้นก็ยืนยันได้นะครับว่าการประปาน้ำในเขตตัวนครราชสีมาเนี่ยไม่ขาดแคลนแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการที่จะจัดสรรที่จะแบ่งปันตรงนี้ไว้อยู่แล้ว นอกจากในส่วนของประปาส่วนภูมิภาคในจังหวัดนครราชสีมาในบางจุดตรงนี้เนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ที่จะไปดำเนินการพิจารณาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแถบโนนสูงปักธงชัยโนนไทยพระทองคำสี่คิ้วเฉลิมพระเกียรติซึ่งจะเป็นประปาท้องถิ่นหรือประปา หมู่บ้านในลักษณะแบบนั้นเราก็จะลงไปพื้นที่แล้วก็บูรณาการ ในเรื่องของการบริหารจัดการตรงนี้สิ่งที่เราต้องการทำตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องการให้เห็นภาพในลักษณะที่ว่า ยังต้องใช้รถน้ำขนน้ำไปแจกชาวบ้านในลักษณะแบบนั้น
อ๋อ ฮะ
เราต้องการที่ว่าผันน้ำเพราะว่าเรามีวิชาการมีความรู้ในเรื่องของบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องผันน้ำมาในแหล่งน้ำดิบที่จะใช้ในเรื่องของการทำประปาส่วนการประปาไปในหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยเราต้องใช้เทคนิคนี้มากกว่าที่จะไปรอให้มันแล้งแล้วเขาทำประปาไม่ได้แล้วเอารถน้ำไป
ครับ
ดำเนินการตรงนั้นครับผม
อืมครับ
ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ
แสดงว่าจุดหลักๆเนี่ย29 จังหวัดก็ไม่ได้ตัวเลขที่น่าตกใจอะไรเพียงแต่ว่ามันจะเป็นบางพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆเท่านั้นเองใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแต่ว่าหลักๆนี่คือโคราชแน่นอนชัวร์
ไม่ โคราชนะครับใน 29 จังหวัดนี้ผมว่านำเรียนให้ฟังก็ได้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือก็จะเป็นที่ทางลำปางพะเยาเชียงใหม่กำแพงเพชรน่านพิษณุโลกนะครับ
ฮะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมากสุดก็จะมีนครราชสีมากาฬสินธุ์ชัยภูมิยโสธรบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์นครพนมสกลนครหนองคาย
ครับ
อำนาจเจริญอุบลราชธานีภาคกลางก็ยังจะมีที่ลพบุรีสระบุรีชัยนาทนครสวรรค์นะครับภาคตะวันออกก็จะเป็นแถบฉะเชิงเทราแล้วก็ชลบุรีนะครับภาคตะวันตกก็จะมีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรี ภาคใต้ก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับที่เราประเมิน ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีที่ตรังกับที่สตูลถึงแม้บางท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะปีนี้แล้วในช่วงฤดูฝน
อืม
ในพื้นที่ภาคใต้มันก็ยังอยู่ในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฝนก็เยอะแล้วก็ท่วมไปหลายที่ แต่มันก็มีบางจุดที่แบบฝนไม่ค่อยตกในลักษณะแบบนั้นแล้วอย่างที่ผมนำเรียนอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับครับ
มันคือเป็นประปาหมู่บ้านหรือเป็นประปา ท้องถิ่น
ครับ
ฉะนั้นแหล่งน้ำของเขานั้นน่ะมันก็น้ำอาจจะไม่ได้เข้าฝนอาจจะไม่ได้มีมาก
อืม
ที่จะลงไปในแหล่งน้ำตรงนั้นอันนี้ครับ
ครับอันนี้คือปัญหาเลยนะฮะเอาเป็นว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยลักษณะทางกายภาพมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเราไม่ได้แปลว่าเราจะยังไม่ประสานกันเราประสานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกครับถูกต้องครับและอันนี้เนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ตามที่เรามีกำหนดการไว้เรียบร้อยนะครับก็มีการประสานที่จะติดต่อประสานงานกันเรียบร้อยแล้วก็จะนัดการลงพื้นที่ตั้งแต่ในเดือนมกราคมพวกนี้เนี่ยในจังหวัดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย
ฮะ ครับ
ส่วนหนึ่งก็ลงไปตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเดือนมกราคมก็จะลงพื้นที่ไปประสานไปดำเนินการที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่เลยครับ
ฮะ มีพื้นที่ไหนบ้างไหมที่ว่าเขาอาจจะ อย่าใช้คำว่าแอบดีกว่าอาจจะขอทำนาป่ะ <laughs> คุณตศรี
ตรงนั้นก็มีแนวโน้มที่จะมีได้นะครับตรงนั้นเนี่ยก็มีได้ครับเพราะว่าน้ำมันมาตามลำน้ำเนี่ย
มีได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไป ยังไม่ได้ควบคุมแม้กระทั่งในส่วนของเจ้าพระยาเองบางโซนเนี่ยถึงแม้เราบอกเราเคยรณรงค์บางปีเนี่ยเห็นไหมครับว่าเฮ้ยปีนี้น้ำน้อยเราจะต้องเก็บน้ำเอาไว้เพื่อน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็ผลักดันน้ำเค็มอะไรนู่นนี่นั่นเพราะ
ฮะใช่
ในส่วนที่เราปล่อยน้ำลงมาระบายน้ำลงมาเนี่ยขอความกรุณาอย่าสูบ ขึ้นไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ยากพอมันก็ในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเราก็พยายามที่จะรณรงค์แล้วต้องสร้างความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเรียนอย่างนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าท่านมีน้ำไปทำนาปีแล้วผมมายกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าที่ทางโนนสูงนะครับของนครราชสีมา
ฮะ อืม โนนสูงโคราชฮะ อ่า
ครับผมอันนี้เนี่ยเป็นความน่ารักมากของในพื้นที่เลยนะครับว่า
ครับ
มีบ่อน้ำบ่อหนึ่งนะครับแหล่งน้ำแหล่งหนึ่งเนี่ยเขาสงวนไว้เพื่อจะ ในเรื่องของฝนทิ้งช่วง นะครับในทางการเกษตรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีแหล่งน้ำเพื่อทำการ อุปโภคบริโภคในเรื่องของประปาหมู่บ้านเนี่ยแต่บ่อนั้นเนี่ยมันแห้งน้ำมัน
เออ
แทบจะไม่เหลือแล้วแล้วเราก็ประเมินความเสี่ยงให้เราก็ลงไปในพื้นที่ที่ไปดูก็ต้องไปพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนที่ จะใช้น้ำไปเพื่อในเรื่องของฝนทิ้งช่วงในลักษณะเหล่านั้นเนี่ยจะต้องสร้างความเข้าใจบอกว่าถ้าสมมติท่านมันมีน้ำเอาไปใช้เพื่อทำการเกษตรแต่ท่านไม่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ย
ครับ เอาเลือกเอา
มัน น้ำอุปโภคบริโภคมันสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นต้องเลือกเอาในส่วนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ยินดีนะครับยืน
ใช่
มีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่าพร้อมใจกันบอกว่าให้สูบน้ำจากบ่อเนี่ยซึ่งระยะทางสูบ
ครับ
ประมาณ2กิโลเศษๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในส่วนนั้นเนี่ยเราก็ต้องประสานกับหน่วยงานที่มีระบบ
อืม
ในการสูบระยะไกลเกิน2กิโลเมตรได้ที่จะสูบจากบ่อที่เพื่อการเกษตรตรงนั้นเนี่ยเอาไปในบ่อเพื่อการอุปโภคบริโภค
ครับ
ก็ต้องทำทำนองนี้ก็ต้องลงพื้นที่จริงๆแล้วก็สร้างความเข้าใจและพูดคุยผมว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจได้ในส่วนนี้
ฮะ
แล้วก็เห็นความสำคัญว่าจริงเนาะถ้าสมมุติเราน้ำไม่มีเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยถึงแม้เราจะมีน้ำเพื่อการเกษตรจะอยู่ยังไงใช่ครับ
จะอยู่กันยังไง อืม ครับทีนี้เราต้องให้ความช่วยเหลือเขาบ้างหรือเปล่าเพราะเขาทำเกษตรไม่ได้
ตรงนี้ครับ ตรงนั้นเนี่ยมันส่วนหนึ่งเนี่ยพี่น้องประชาชนก็บอกว่าก็ต้องรอหนึ่งกรณีพอดีในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นในช่วงของนาปีด้วยนะครับ
ฮะ
อย่างที่เห็น แล้วก็ในส่วนนั้นเนี่ยถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ยเขามีความจำเป็นเขาก็ต้อง ยอมรับว่าเขา พี่น้องประชาชนบอกว่าก็ต้องยอมเสี่ยงเอาก็ถ้าฝนมาก็โชคดีแต่ยังไงก็มีการที่ประสานกับทางกรมฝนหลวงและการเกษตรว่าพื้นที่นี้ต้องเป็นพื้นที่สำคัญนะในลักษณะที่ว่าจะมีฝนทิ้งช่วงอะไรไงช่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงที่จะเติมเต็ม
ครับ
ในพื้นที่เหล่านี้ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องคือ พูดง่ายๆก็คือต้องทำงานแบบบูรณาการกัน
ใช่ใช่
ให้
อืม
ครบทุกมิติครับตรงนี้ครับว่าทุกหน่วยงานต้องร่วมมือช่วยกันก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และพี่น้องประชาชนก็เกิดความมั่นใจด้วยครับ
ครับครับไม่งั้นก็ไม่สบายใจนะฮะเอาให้มั่นใจดีกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะสำหรับพี่น้องที่อาจจะอยู่ในเขตที่ว่านี้นะฮะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ปีที่ผ่านมาหรือในภาพในลักษณะที่เห็นว่าฝนในพื้นที่ภาคใต้ยังเยอะอยู่หรืออะไรในลักษณะแบบนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็อยากจะให้มีการรณรงค์ในเรื่องของการที่จะประหยัดน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าอย่างแท้จริงตรงนี้เนี่ยถึงแม้มันจะมีน้ำเยอะมากน้อยขนาดไหนในปีหน้านี้เราต้องมองว่าเอ๊ะในปีหน้านี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่ฝนมันจะน้อยลงไหมหรืออะไรยังไงในลักษณะแบบนั้นด้วยถ้าเราช่วยกันทุกคนเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ในเรื่องของการฟังข้อมูลทางภาครัฐแนวทางในเรื่องของการส่งเสริมการเพาะปลูกหรืออย่างไรตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของการที่จะลดความเสี่ยงคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็นำมาสู่ในเรื่องของการเพิ่มต้นทุนถ้าเราเสี่ยงในเรื่องของการเพาะปลูกไปแล้วแล้วมันไม่สำเร็จมันไม่ได้ผลตรงนั้นเนี่ยมันเกิดความเสียหายมันก็เพิ่มต้นทุนเราด้วยตรงนั้นนะครับก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยในส่วนนี้ครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณสุรศรีครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับคุณสุรศรีกิติมณฑลนะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับในช่วงเล่าข่าว ในช่วงหน้าครับกลับมาจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับเรื่องราวของเด็กไทยต้องใช้เงินในการซื้อบุหรี่ไฟฟ้านะครับเดือนละ 2,245 บาทเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิง สุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบหรือว่าสจย.ในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า โครงการคุณสู้เราช่วยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารออมสินได้เปิดให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านช่องทางของธนาคารออมสินได้นะครับซึ่งจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th แล้วก็ช่องทางที่2เป็นแอปพลิเคชัน MyMo นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคำถามคือว่า การลงทะเบียนเนี่ยจะหมดเขตในการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังและส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ